ก่อนบ่ายคลายเครียด
ตานี ตานีออกมาหาพี่หน่อยตานี
เน่เน่เน่เฮ้ยนี่ไอ้สุดหล่อ เป็นไรนี่ไงเข้าตำราไงเอาต้นกล้วยเป็นศาสดาแล้วเอาคนบ้าเป็นสาวกนี่ไงนี่ไง
โอ้หมอ
มาขูดหาหวยอะไร
พูดหาตานีตานีออกมาหาพี่แล้
เฮ้ยนี่แกเป็นอะไรของแกวะไอ้สุดหล่อฮะ
ว โอ้ยหมอ
พักนี้แกบ้าไปใหญ่แล้วนะ
หมอไม่รู้สึกอย่างผมหมอไม่เข้าใจหรอกครับ
แกจะบ้าหรือเปล่าอยู่ๆอะไรเนี่ยมาโยกต้นกล้วยทำไมเนี่ย
ตานี
ฮะ
ตานี
อ้าวนี่ใบตองแห้งนี่
บ้า ฮะ
อ้าวนะ
อะไรของหมอเนี่ย
นี่แกนะฉันน่าจะถามแกมากกว่าแกเป็นอะไร
โอ้
ฮะโอ้โหเฮ้ย
คิดถึงตานี
ไหนอยู่งี้ที่เออต้นกล้วยนี่หัวปีมันออกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเฮ้ย
หัวผมมาหมอ
เออเป็นไปอะไรใหญ่แล้วบ้าหรือเปล่าฮะไอ้สุดหล่อ
ตานี
ฉันละสงสารแกจริงๆ
ตานี ตานี
ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะมนต์ของนางตานี
นี่ เอาอีกแล้วเหรอที่บ้านช่องไม่รู้จักกลับบ้างไงฮะเนี่ยฮะ มาพูดอะไรเรื่องผีสางอีกแล้ว
หมอหมอเชื่อตีบ้างได้ไหมที่ตีพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเชื่ออะไรนะ
ตี
โอ้โหน่ารักเหลือเกินเชื่อตี
เอ้า ก็มาจากตีนาไงก็พูดสั้นๆแบบวัยรุ่นวัยรุ่นว่าแบบตีตีอะไรอย่างเงี้ย
นี่จะให้ฉันเชื่ออะไรฮะ
ก็ทุกอย่างมันเป็นความจริงนะหมอหมอไม่เชื่อเหรอ
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอก
ถ้าไม่เชื่อนะหมอคอยดู
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้หมอ
อ้าวหายไปไหนมา ฮะนี่ไปแอบเล่นกลที่ไหนมาเนี่ยหายตรงหายตัวแบบเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เลยนะเนี่ย
เล่นคนอะไรหมอ เนี่ยมันเป็นความจริงนะหมอเชื่อตีเหอะ
ไอ้เมื่อกี้ที่กระโดดหายตัวเฮ้ย
หมอหมอฟังตีนะ คือหมอจะอยู่ที่นี่ไม่ได้หมอไปเถอะเพราะว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้
เอา
ตอนนี้
เขากำลังคุยกันอยู่ไอ้นี่อะไร เขาคุยกันอยู่ นี่แกบ้าก็บ้าทางนู้นไปสิ นี่อะไรจะให้ฉันไปไหนฮะ
ตีจะบอกว่าตอนเนี้ยตีเริ่มหลงรักหมอแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่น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 
แล้วถ้าความรัก
อืมนี่ ในในเรื่องหรือนอกเรื่องอืมมันกันนะ
ถ้าความรักของตีมันมากกว่านี้มันจะเป็นอันตรายต่อหมอนะ
เออจะเป็นอันตรายไรไม่เป็นยิ่งมากยิ่งดีเอาไปเถอะ จะเป็นอันตรายตรงไหน
หมอถ้านางตานีได้รักใครแล้วคนที่เรารักแอบไปมีชู้เราจะต้องฆ่าคนคนนั้นมันเป็นกฎมันเป็นกฎของนางตานี
เป็นกรดก็กินยาลดกรดสิ ตอนนี้ ตอนนี้
เออนี่มันเป็นความจริงเหรอเนี่ย
ตีไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะ
นี่ฉันก็อยากจะบอกกับ ติเหมือนกันนะว่าฉันเองเนี่ยก็เริ่มจะหลงรักตินาเหมือนกันแล้วรู้เปล่า
ตอนนี้ ตอนนี้
อะไร ลงมา นี่จริงๆนะฉันก็อยากจะบอกว่าฉันก็เริ่มจะหลงรักที่นาเหมือนกันแล้วนะ
อ่านี่บทหรือเรื่องจริง
แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
เขาปั้นไอติมไม่เป็นอ่ะ
ใครบอกจะให้ไปปั้นเราจะให้ไปทอดไอติมต่างหาก ทำยังไงอ่ะยังฉันก็พยายามจะห้ามใจแล้วนะแต่ก็ห้ามไม่ได้อ่ะ เออ ทำไงดีอ่ะ ใจเองก็ มันมันห้ามไม่ได้ไปไหนแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้ตอนนี้
นี่ เอางี้ว่ะเดี๋ยวฉันพายนี่ไปหาหมอก่อนแล้วกันนะนะแล้วไอ้เรื่องของเราเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะ
ตอนนี้หมอจะไปไหน
ไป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 เร็วไป
ได้หมอรีบไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไอ้ไอ้ไอ้สุรอไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนนะรอฉันอยู่ที่นี่นะ
ได้
ไปไป
แล้วในที่สุด ฉันก็ฝืนโชคชะตาของฉันไม่ได้ พวกแกเป็นใครอ่ะ
อยู่นี่เองเหรอนางตานี จะจับตัวแกเอาไปทำเมีย
เมีย
และฉันสองคนจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ
ใช่ อะไรไม่เกี่ยวอาจารย์คนเดียว อาจารย์คนเดียว
อาจารย์
อะไร
ไม่ต้องรอช้าอาจารย์รีบจับนะเนี่ยทำเมียเลยนะอาจารย์จะได้มีพลังมากขึ้นไง
ใช่
ส่วนฉันฉันจะได้หมอในแฟนของฉันคืนมา ตายแน่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยได้หรอก
ช่วยด้วย แกทำอะไรอะอย่านะอย่า
คนสาดแก อยู่ในภวังค์ของฉัน
ช่วยด้วย
แกจะได้เป็นเมียฉัน อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจิยาอปติเทเท
อย่าอย่า อย่า
ชิโตอ
เอาไป
ปติ
เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้นี่น้ำมนต์หรือน้ำลายอ่ะ นิดเดียวก็พออาจารย์น้ำมนต์ เฮ้ย
ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเลย
อาจารย์
ความรู้สึกไวเหลือเกิน
เยอะเอาเยอะ
อาจารย์ เปรกๆเลยสิมันใส่เสื้อบางด้วย
ใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ สงสารเขานะ
ทำไมอ่ะ
มันบาปมันกรรมนะไปทำเขาอย่างนั้นนะ
ฉันทำมึงแล้วกัน เฮ้ยพ่อทำไมไม่ใช่ผี
เดี๋ยวผู้ใหญ่เนี่ย ยังไงก็สงสารเขานะ
สงสารทำไมเนี่ยเราไม่ต้องสงสารมันมันเป็นผีในเรื่องมันเป็นผีอ่ะถ้าสงสารมันลงเหรอรักมันเหรอผีอ่ะ
ทำไมอยากได้ผีเป็นเมียเหรอ
เออ
ก็แหมก็
สงสารหนูเถอะนะ
นั่นน่ะ
โอ้น่ะเห็นไหมเห็นไหม
สงสาร
เห็นไหมใจจะใจจะ
เอ๊ะโอ้
ขนาดใส่เสื้อหนาๆนะใจยังแหว
แม้ทั้งหมดนี้พูดเล่นนะสงสัยฆ่ามันให้ตายฆ่ามันให้ตาย เห็นขาวๆไม่ได้ไม่ต้องสงสารมันฆ่ามาเลย ทำไม เห็นไหม โอ้โหเทียบกันเห็นชัดๆดูสิเนี่ยต่างกันตรงไหน
โอ้โห
ไม่น่าถามมึงจะกล้าไปเทียบอีกเนาะ
โอ้โห
แล้วเทียบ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  ชัดๆเลยกลางวันกับกลางคืน
เทียบกันแล้วเหมือนนางฟ้ากับปัด
โอ้โห อาจารย์ครับน้ำมนต์ทำอะไรมันไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ยากเลย ตรงนั้นต้องเอาสายสี่ล่อมัน
สายสิญ
ซื้อมาจากสายสี่ ล่อมันไว้
อย่านะ
อย่า
อย่า
ให้เป็นอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ไม่ทำล่ะ
ก็เดี๋ยวสิอนันตปัจจเยปฏิเทเทอปา ปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพราะคาถาหรือปัญญาอ่อน
คาถาอาจารย์
ทำไมต่อครับอาจารย์
เฮ้ย ลากมันลงหม้อ
เอาอะไรนะ
เอาหม้อมา
เอาหม้อเอามาพี่
ไม่ฉันไม่ลงมา
ผมมีหม้อแล้วครับแต่น้ำจิ้มต้องหาเอาเองนะ
ไม่ได้กินหมูจุ่ม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ลากมันลงหม้ออนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัจจิยาอเยติเทเทเดี๋ยวหยุดก่อน ทำไมไม่ถอดรองเท้าสกปรกมาก เดี๋ยวหม้อดำหมด ไป ลงไปอนันตปัจจเยอปฏิเท
เฮ้ยหยุดทำอะไรเนี่ย นี่
ช่วยด้วย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หยุดหยุดอยู่เฉยอยู่เฉย ฉันจะตีหม้อ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะก็จะตีหม้อนี่ไอ้แตกไงมันจะลงไปไม่ได้หยุดเลยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยปล่อยเขาดิ
อะไร
อ้าวไม่ต้องกระทะเลยวะ
ไม่เดี๋ยวอะไร
ทำไมก็เข้ามาช่วยเขาไง
ใครอันนี้ใคร
พระเอก
หมอ
พระเอกตายแล้วพระเอกเอาตีเลย
ตีเลย บ้านมันเล่นยังไงของมัน
ยัง ยังไม่ได้พระเอกอุ้ยตายเป็นพระเอกอะเนี่ย
ผมเป็นหมอ
เราอย่ายอมเขาเราอย่ายอมเขา
ตายเป็นพระเอกเหรอ
ในเรื่องไม่ใช่พระเอกแต่เป็นหมอ
เหรอรักกันเหรอ
ถูกต้อง
อายไม่อายลูกเหรอเนี่ย
เฮ้ยบ้า ไอ้ตีนะนี่ตีนะเฮ้ยตีตีเอาด้วยเอาด้วย ยาก
พระเอกแล้วพระเอก
จับมันลงหม้ออนันตปัจชเยปฏิเทเทนา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าหมออย่าลง
ต้องเตะให้สลบ
อย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลย
เอาไงดิ
จัดการน้ำตานี้ต่อ
เดี๋ยวตีต่อละทำไม เอาลงหม้อ
เฮ้ยหยุด
นี่ทำนี้ ฆ่าไปเลย
อย่านะ
ลงหม้อ
เอามาลงหม้อ
ลงหม้อ ลงหม้อ
อนันตปัจชเยปฏิเทเทนาลงหม้อเดี๋ยวนี้
หยุด
เออ
เอาเราไม่พูด บอกให้หยุดแล้วก็พูดสิ
เออเว้ย
เอาพูดต่อ
เอาเขาบอกให้หยุด
หมายถึงว่าให้คนอื่นเขาหยุดแล้วแกจะพูดแล้วก็พูดไป
อ๋อถ้าพูดมันก็ไม่หยุดนะเทีย
ทำไมงงเสื้อหนังเหรอ พูดดิ
เนี่ยฉันทนไม่ได้แล้วนะฉันทนไม่ได้แล้วที่เห็นแบบนี้
แล้วเอาไง
กลับบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ต้องช่วยเขา
เฮ้ยอย่างนี้ต้องช่วยกันแล้ว
ช่วยแล้วล่ะช่วยอะไร
จัดการ
ไป ทำไมเนี่ย
โอ้ย
หมอ
โอ้ยหมอ
เอา
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไม่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปห่วงไปดูนี่ว่าติดมือมันไปกี่เส้น
หมอคะ หมอเจ็บไหมอะคะ
เจ็บครับ
โอ้น่าสงสารจังเลยไหนดูสิโธ่
อุ้ยโอ้
หมอ รถขอโทษนะที่คุณหมอเห็นทั้งหมดว่าว่ารถมาจ้างหมอผีมาปราบนางตานีอะไรเนี่ยคือเป็นห่วงไงเป็นห่วงว่าจะโดนตานีทำร้าย
เหรอ
รถรักหมอนะรถทิ้งหมอไม่ได้หรอกรถทิ้งกล้ามสวยๆไม่ได้นะ
เออต้องเบ่งอีกแล้วใช่ไหม
รถยังรักทุกอย่างของหมอรอยยิ้มกระตุกกระตุกของหมอไง ตาอีกล่ะตาหวานๆของหมอเอาไปจากไหน เนี่ยทุกอย่างอะที่หมอทำอะ เราทนไม่ได้หมดเลยอะ นะเรารักหมอนะหมอให้อภัยรถนะนี่ดำๆก็มีเสน่ห์นะหมอ
เอางี้นะหมอจะให้โอกาสรถอีกครั้งแล้วกันนะ
ขอบคุณมากหมอ
เอ่อโรถต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดภายในสิบนาทีนะ
ทำไมอะ
ถ้าช้าแล้วก็หมอจับได้จะเตะแบบลูกบอลเลยนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
โอ้โห
ใครจะเอาหม้อก็เอาไป
โอ้โห
หมอ
ขาวๆไม่มีเหรอ
เรื่องทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ถึงจะเป็นเหตุการณ์ได้ร้ายแต่มันก็ผ่านไปแล้วพวกฉันเนี่ยนะ เออก็ขอโทษ ตานีด้วยนะ
ใช่
ที่ที่แรกก็คิดไม่ดีต่อตานีคิดว่า
และต่อไปเราจะให้ตานีเป็นจุดท่องเที่ยวของหมู่บ้านเราด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จะได้มีรายการมาท้ายทำที่หมู่บ้านเราพวกเราจะได้ดังๆครับ
แต่ว่าเปลี่ยนชื่อได้ไหมคะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
ตีนา
เออก็ติติเหมือนกันก็เป็นนางตานีเหมือนกันกตินาตานีไง
ค่ะขอบคุณนะคะ หมอถึงทุกอย่าง มันกำลังจะดีขึ้นแล้วแต่เราก็รักกันไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่เป็นไรหรอกหมอสัญญานะว่าหมอจะไม่มีคนอื่นนะ ถึงเป็นผี
แสดงว่าตานีเนี่ย ยังไม่ได้เสียกันเหรอ ยังใช่ไหม
ยัง
เอ้าแล้วนี่ลูกใครล่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ใครอะ
ลูกใครอ่ะ
นั่นนั่นของพี่สาวเขา
เหรอโอ้ยมีลูกเป็นปั้นๆเลยเนาะ
ลูก บอกด้วยนะ อ่านะนี่สัญญาเลยว่าจะไม่มีคนอื่นถ้าถึงเป็นผีเขาก็รัก
ไม่ได้อะหมอไม่ได้เรารักกันไม่ได้
ทำไมอะ เนี่ยทำอย่างนี้เราอย่างนี้มันก็เข้ากันไม่ได้ดิหันหน้ามาสิ
ไม่เป็นไรหรอก ถึงเขาหันหลังให้
ปรับความเข้าใจกันได้
เออก็งอได้
ใช่สัญญานะเขาสัญญา
หมอก็เพราะว่าตีรักหมอนั่นแหละตีถึงจะต้องยอมเสียสละตัวเองแล้วก็ไปจากหมอ ก่อนที่หมอจะได้รับอันตรายจากตี ตีทำเพราะรักหมอนะ ตีไปก่อนนะหมอ บาย
จริงเหรอตี
หมอ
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 ตี
อะไรอะไร อะไรเอ้าอุ้ยตาย
อุ้ยตานีพกบีบี เกิดอะไรขึ้นนะติ
เนื่องจากท่านได้ทำความดีในการเสียสละตนครั้งนี้ จนพลอยได้แต้มสุดสูงสุด สามารถเลือกไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ ตามช้อยดังต่อไปนี้ A คนอเมริกัน B คนเกาหลี C คนออสเตรเลีย D คนไทย และทุก option ยังได้เกิดเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วย เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ จะเลือกเป็นชาติไหนดีนะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยรู้แล้ว เกาหลี
ไปเกามือทำไม
หมอตีล้อเล่น ตีจะเลือกเกิดเป็นคนไทย เพราะชาติหน้าตีจะได้เกิดมาเจอหมอยังไงแล้วเราจะได้มารักกันจริงๆนะ
งั้น งั้นงั้นก็รีบไปเกิดดินะรีบไปเกิดนี่จะได้รอไง
หมอต้องรอตีนะ
สัญญา
สัญญานะ
รีบไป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 
หมอ
ไปรีบไปเกิดนะ
บายบ๊ายบายทุกคน